เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถวันที่ 12 สิงหาคม 2557 สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ ขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติ เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในท้องที่ใดจังหวัดใดก็ตาม เมื่อทรงพบและทอดพระเนตรเห็นความทุกข์ยาก หรือความเดือดร้อนของราษฎรนั้น สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะมีพระราชเสาวนีให้ความช่วยเหลือทันที เพื่อให้ราษฎรได้รับการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จวบจนปัจจุบันนี้มีโครงการส่งเสริมการฝึกอาชีพต่างๆ มากมายหลายโครงการ เช่น การทอผ้าไหม เครื่องปั้นดินเผา เซรามิก โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และโครงการฟาร์มตัวอย่างบนพื้นที่สูงเป็นต้น สำหรับโครงการตามพระราชดำริที่สำคัญยิ่ง พระองค์จะทรงเน้นเรื่องการปลูกป่า โดยทรงตระหนักว่าราษฎรในประเทศมีอาชีพเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่ ที่ต้องอาศัยความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรน้ำ และเพื่อให้มีน้ำที่สมบูรณ์ ก็ต้องมีป่าที่สมบูรณ์ด้วย
ป่าไม้ก็คือแหล่งน้ำของคนไทยเรา คนไทยเราไม่มีแหล่งน้ำที่อื่น ไม่เหมือนชาติเพื่อนบ้าน เรามีป่าไม้ที่เป็นแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ของเรา เพราะว่าต้นไม้จะรักษาน้ำไว้ใต้ดิน ทำให้แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์
ด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ของพระองค์ จึงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการป่ารักน้ำในพื้นที่จังหวัดสกลนคร 5 โครงการเมื่อปี 2525 อาทิ โครงการป่ารักน้ำที่บ้านติ้ว อำเภอสองดาว โครงการป่ารักน้ำ บ้านป่ารักน้ำ ตำบลโคกศรี อำเภอสว่างแดนดิน ซึ่งพระองค์ทรงปลูกป่าเป็นแบบอย่างด้วย จากแนวพระราชดำริของพระองค์ หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนได้ร่วมกันจัดโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติอย่างต่อเนื่อง